สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม AKTING EP นี้เราจะพาไปคุยกับน้องคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าสดใสเฟรชชี่เพิ่งเข้ามาเลยแกะกล่องนะครับ เป็นน้องผู้หญิงที่ผมเคยไปช่วย เวิร์กช็อปมา แล้วก็กำลังมีผลงาน on air อยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อโปรเจกต์ว่า mysassyprincess กับทางช่องวัน31 คือตอนนี้เรานัดเขาไว้ประมาณบ่ายโมงอ่ะนี่ไลน์มาพอดี นัดเขาไว้บ่ายโมง นี่บ่ายโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวโทรหาเขาก่อนว่าถึงแล้ว มารับถึงที่เพิ่งเลิกเรียน <laughs> ให้ฟังแต่เสียงก่อน เดี๋ยวค่อยบอกว่าคือใคร อ้าวกดทิ้ง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ น้องไลน์มาถามว่าพี่อยากถึงยัง ถึงแล้วเพิ่งจอดรถหน้าตึกเนี่ย วันนี้น้องมีเรียนนะครับ แล้วก็เพิ่งเลิกเรียนนัดกัน เดี๋ยวขอตัวไปโทรหาน้องก่อน หรือว่าน้องเรียนอยู่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว
อยู่ด้านหน้าพี่อยากอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ตรงอาคารภูมิพลสังคีต
ตอนนี้หนูอยู่หน้าของแต่ว่าเดี๋ยว
คล้อง เดี๋ยว
นั่งรถไปตรงนั้นค่ะ
คล้องคืออะไร
ของก็คือ มันเรียกว่าตึกดีอ่ะ คือมันอยู่ถึงก่อนหน้าคณะอะใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปตรงนั้นค่ะ
โอเค ได้จ้ะ และตอนนี้เขาก็อยู่กับเราแล้วครับผม ขอเสียงต้อนรับเอินเอินฟาติมา
สวัสดีค่ะ
โอ้ย thank you มาก ๆ เลยนะ ที่มาออกให้
อื
ที่มาแบบ
ม เมื่อกี้ไม่มีกล้องไม่เห็นจะพูดอย่างนี้เลย
ไม่คิด ก็กล้องยังไม่มาไง พอกล้องมาแล้วเราถึงพูด <laughs> น้องก็น่าจะดูยุ่งวุ่นวาย
ไม่มีงาน <laughs> ยินดีค่ะ ก็พี่อากอ่ะเป็นแบบว่าหนึ่งในครูสอน acting หนูไง ใช
ทำไมพอเป็นครูแล้วมันดูแก่วะ
่ ไม
เป็นแบ่บ เอ้ย เป็นพี่ที่เคยเข้าไปช่วยสอนการแสดงอะไรเงี้ยยังโอเคนะ
เอออ่ะเป็น
พอใช้คำว่าครูปุ๊บก็เลย
ไม่เขาให้สักไงให้สักไง
อ๋อ หมายถึงให้
เออให้ยศให้ยศเออ
ยศว่าเคยเป็นครูสอนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เคยเข้าไปช่วยเวิร์กช็อปน้องโปรเจกต์ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้แหละ mysassyprincess ที่กำลัง
ใช่
on air อยู่ แต่ว่าก่อนจะไปคุยเรื่องนั้น
ใช่
คุยเมื่อกี้ก่อน เธอเรียนมหิดลเหรอ
ใช่ฮะเรียนอยู่ดุริยางคศิลป์มหิดลค่ะ
ปีหนึ่ง
แม่นแล้วเอ้ยไม่ปีสองแล้วอุ้ยหนูปีสองแล้วเพิ่งขึ้นไงเพิ่งขึ้น
อ๋อแสดงว่าพี่เข้าใจผิด พี่นึกว่าเอินเอินเพิ่งแบบเฟรชชี่ปีหนึ่งเป็นปีสองแล้ว
ใช่
ก็จะมีรุ่นน้องมาเรียกว่าพี่แล้ว
มีเรียกว่าพี่แต่นี่ก็ไม่ค่อยกล้าเรียกเลยว่าพี่เท่าไหร่เพราะว่าสติหนูว่าไม่ค่อยมีเท่าเขาเท่าไหร่
แอปเด็กอยู่แอปเด็กเมื่อกี้เอินเอินบอกว่าตึกอะไรนะคล้อง
อ๋อใช่
คล้องคืออะไรก่อนนั่งอยู่กับพี่แพทแล้วก็แบบอะไรคือคล้องวะแพท
คือถ้าเกิดว่าเรียนอยู่ที่นี่อ่ะเขาเรียกว่าตึกดี
ไม่คล้องคือชื่อตึกเหรอ
ใช่
เอาไม่ใช่ชื่อดนตรีไทยเหรอเครื่องดนตรี
ไม่ มันคือสิ่งที่หนูเรียกกับเพื่อนหนูเพราะว่า
ว่าแล้วพี่ต้องเข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ต้องเข้าใจหนู
อ่ะคล้องคืออะไรก่อน
มันเป็นคล้องแบบคล้องใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อคือมีคล้องอยู่หน้าตึก
ใช่เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าคล้องเนี่ยห้ามตี
เพราะว่า
แล้วหนูอะเคยตีเขาบอกว่า
ถ้าตีแล้วจะทำไม
ถ้าตีแล้วแบบจะสอบตกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราตีไปก็เลย
ตีแล้ววันรุ่งขึ้นสอบนี่ก็แบบว่ากระวนกระวายเลยอะทำไงดีจะสอบตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคะแนนอะได้น้อยจริง
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมถึงไปตีทั้งที่เขาบอกว่าตีแล้วจะสอบตกอยากลองของหรือ
ไม่หนูไม่รู้พอหนูตีแล้วหนูเอาลง story อะแล้วเพื่อนก็ทักมาเต็มเลยแบบว่าเอินเอินอย่าไปตีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเราตีไปแล้วด้วยความไม่รู้
ใช่แล้วตีอยู่คนเดียวด้วยทั้งกลุ่มอะ
นี่แหละ เออ <laughs> แล้วได้คะแนนน้อยจริง
มือบอลไง คะแนนน้อยจริง
ดีไม่ตก
เฮ้ยหนูไม่รู้ว่าหนูไม่อ่านหนังสือหรือว่าหนูตีคองนะ
พี่ว่าน่าจะอันแรก ไม่แต่จะบอกว่า ชีวิตในมหาลัยนี้เร็วมากเลยนะแป๊บเดียวอ่ะสี่ปีแต่คือพี่ก็ผ่านมาแบบ สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ
ตอนหนูเจอพี่อากอะหนูน่าจะแบบเพิ่งขึ้นปีหนึ่งเองอะ
เออใช่เดี๋ยวก่อนตอนนี้รหัสนักศึกษาอะไรนะอยากรู้
ใช่ 6440
64เหรอ
64
เฮ้ยพอดีเลยของพี่เลข6กับเลข4เหมือนกันแต่ว่ามันสลับกันแค่นั้นเอง กี่ปีวะเนี่ย
อย่าไปบอกเขาสิอย่าไปบอกเขา
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวพี่อักจบจากที่ไหนคะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
EP เนี้ยที่เลือกที่จะมาคุยกันคือรายการมันเป็นรายการเกี่ยวกับ การแสดงเป็นหลักหลักๆก็คือคุยเรื่องการแสดงนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปคุยจริงจังกันที่ร้านที่เลือกแบบมาคุยกับเอิญเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอินเอิญเป็นคนแบบทั้งนั้นที่ไม่เคยเรียนการแสดงว่ะ เพราะว่าน่าจะมาสายแบบดนตรีกีตาร์ที่เห็นนะ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ในคลาสดูเป็นคนที่ เปิดดูเป็นคนที่โอเพนและพร้อมที่จะใส่อะไรเข้าไป เยอะมาก
คือเอาตรงๆป่ะ ก่อนที่จะประกวดเดอะสตาร์ หนูไม่ได้แบบอยากจะเป็นศิลปิน แต่ว่าหนูอยากเป็นนักแสดงแต่แค่แบบด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กอุบลเราไปเรียนต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีผู้ใหญ่มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะเอาตัวขึ้นเวทีให้ได้เพื่อแบบ
หืม อ๋อให้คนเห็น
จะได้ ให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแสดงว่าความฝันแรกจริงๆคือ
อยากเป็นนักแสดงคือตอนแรกหนูก็ชอบร้องนั่นแหละแต่ เหมือนพี่ชายหนูอะเฮียหาดอะไม่รู้พี่อาจรู้จักไหมคือเขาอะชอบสายละครเวที
อ๋อ
แล้วเขาก็ชอบแบบพาหนูไปดูอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า เกิดแบบอยากลองแสดงอยากลองแสดงแล้วก็แบบได้ดูทีวีที่เป็นพี่ชมพู่อารยาพี่ใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบการแสดงเขา
อยากลองอยากลองอยากเล่น เจ๋งเดี๋ยวอันนี้เราไปคุยกันละเอียดอีกที
ขอดูเฮียฮาร์ดเฮียฮาร์ด
ได้
ขอดูนี่เราต้อง search กันตอนนี้เลยเหรอ
เออใช่เราสงสัย
ต้อง search เลย
นี่คือเอิญมีพี่น้องกี่คนคะ
แบบเขาทำละครเวทีกับพี่เมลันนะคะ
เออสับฉัน
มีพี่น้องกี่คน
สี่คนรวมหนู
หน้าเนาะ
เป็นคนเอินเอินเป็นคน เล็กสุด
ใช่
อ๋อนี่เป็นน้องคนเล็กเหรอเนี่ย
แม่นแล้ว
เอาแต่ใจบอ
โอ้ย
จะเหลือเหรอ นั่นแหละเดี๋ยวทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่องซีรีส์ mysassyprincess ด้วยแล้วก็เรื่องมุมมองการแสดงเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งคุยกันดีๆที่ร้านตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าว
ได้เลย ครับผม
ไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ร้าน
ครับผม ได้ฮะเจอกันครับ
โอเคจ้ะ ทำไมต้องใส่ชุดนักศึกษามาด้วยวันนี้
เอ้าก็มาเรียน
อยู่ที่ร้านเฮจี หาร้านนั่งคุยกันได้เป็นที่เรียบร้อย
อืม
หลักๆเอินมองกล้องนู้นนะ
ครับ
ถ้าจะคุยกับคนก็คือคุยกล้องนู้น
โอเคค่ะ
แต่ถ้าจะคุยกับพี่ก็คือคุยทางนี้
ไม่อยากคุยกับพี่
งั้นคุยทางนู้นอย่างเดียว เป็นร้านพี่เมลันตอนแรกจะสัมภาษณ์ที่อื่นแล้วแต่ว่าช่วยโปรโมทร้านเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
<laughs> นี่บอกตรงๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เอินฟาติมาทำไมน้องฟาติมาอยากรู้
ครับ ก็แม่ตั้งให้
อ่ะมันมีความหมายอะไรป่ะเพราะว่าฟาติมาเป็นชื่อตึกที่โรงเรียนเก่าพี่เซนต์คาเบรียลส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับพวกนักบุญคริสต์
อ๋ออ่าใช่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 จริงๆแล้วอาม่าไปหาจาก
ใช่ป่ะใช่ป่ะ รู้หรือเปล่าก่อน
อะไร
รู้ใช่ไหม
รู้เพราะว่าเนี่ยไปเรียนอินเดียไงแล้วก็มันจะมี
โอเค
dorm ใช่ไหม dorm ที่แบบเป็นหอพักเราอ่ะ จะมีแบบ dorm เยอะมากอ่ะแล้วมันจะมีอยู่ dorm หนึ่งชื่อฟาติมาไม่อาม่าไปเจอในดิกชันนารี เพราะว่า
สรุปอาม่าตั้งหรือแม่ตั้ง
<laughs> อาม่าช่วยแม่หา
อ๋อสมุดตั้งชื่อ แล้วฟาติมาจริง อ๋อ <laughs> แล้วฟาติมาจริงๆมันมีความหมายไหมด้วยตัวคำว่าฟาติมาเนี่ย
มีไหม แปลว่าลูกสาว
อ๋อเพิ่งรู้ที่มาที่ไปเข้าเรื่องนี้ดีกว่า mysassyprincess เพิ่งออนไปEP แรกได้ดูเหมือนกันพี่ได้นั่งดูอยู่
ไม่เชื่อ
จริงๆถามพี่แพทได้นั่งดูอย่างละเอียด
อืม
ตั้งใจจับผิดโดยเฉพาะ
น่ะเห็นไหม
ว่า เฮ้ยที่ไปเคยสอน การแสดงเอิญมาตั้งแต่คลาสแรกๆจนแบบมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยมันจะเป็นยังไง
พี่อักเขาเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะทุกคนเขาชอบจับผิดคนอื่น
<laughs> เฮ้ยแต่ออกมาโอเคนะ
เหรอ
ตัดเกรดตัวเองให้คะแนนตัวเองหน่อย
ให้คะแนนตัวเองเต็ม
ที่นั่งดู EP แรก
เอาแบบเต็มร้อยอย่างนี้ได้ไหม
เต็มพันไปเลยอะ
เต็มพันเหรอ
เยอะไป100เต็ม100เต็ม10ก็พอมั้ง
อ่ะเต็มสิบเต็มสิบ หกแล้วกัน
ทำไมอะ ทำไมน้อยอะ
อ้าวหกก็เยอะอยู่นะ
6เหรอทำไมถึงให้6หายไปไหน4คะแนน
คือมันก็เป็นเรื่องแรกของหนูด้วยไง คือแบบหนูไม่รู้หรอกว่าตัวเองแบบแสดงดีหรือว่าไม่ดี แต่ว่าก็ทำเต็มที่ไปแล้วทุกซีน คือหนูรู้สึกว่ามันยังมีแบบหลายๆอย่างที่เราต้องพัฒนาอีก คือหนูอะด้วยความว่าเรียนเอกละครเพลงด้วยที่มหาลัยมันก็เลยแบบจะ
เอกละครเพลงคือพวก musical อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันก็เลยจะติดพวกแบบ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเหมือนรัชดาลัยหน่อยอะเข้าใจป่ะมันแบบ มันคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ที่มหิดลนะเรียนเอก
คือหนูเรียน theater ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็เลยจะแบบมีความติด
ลายแบบเล่นใหญ่
ก็เลยแบบอยากจะแบบกลับไปแก้ได้ถ้าหมายถึงว่าอยากจะกลับไปแก้ถ้าแก้ได้
ซึ่ง mysassyprincess เนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์แรก
ใช่
เป็นงานแบบละครเรื่องแรกเลยที่จริงจัง
ใช่คือหนูไม่เคยแสดงมาก่อน
แต่ที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่จะเห็นเอิน เล่นกีตาร์มากกว่าแต่วันนี้เราพักกีตาร์ไว้ก่อนนะเพราะว่า
เราพักไว้ก่อน
กลับมาที่ mysassyprincess ตอนเวิร์กช็อป ในห้องกับตอนไป หน้าเซตอะ ต่างกันปะ
ต่างมาก
ยังไง
ในห้องเราแบบ ตื่นเต้นคนละแบบ คือในห้อง
ในห้องก็ตื่นเต้นเหรอในห้องไม่มีใครเลยมีแค่แบบครูมีแค่เพื่อนๆ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น พี่อยากรู้ไหมก่อนที่หนูจะออกไปเล่นพีอ่ะหนูตื่นเต้นมากอะออกไปส่งงานหน้าห้องอ่ะหนูตื่นเต้นมากๆแบบมากกว่าออกกองซีรีส์อีกบางทีอ่ะ
ทำไมอ่ะมันไม่เห็นมีแบบไม่มีใครตัดเกรดไม่มีใครให้หรอก
ไม่รู้อ่ะ ใจมันตืบตาบอ่ะตืบตาบอ่ะรู้จักปะ
<laughs> ไม่มีใครให้เกรดไม่มีใครให้คะแนนตื่นเต้นทำไม
ไม่รู้สิความรู้สึกของหนูนะเวลาออกกองอ่ะมันแบบว่าจังหวะที่เราเล่นอย่างเงี้ยเขาสามารถแบบไปตัดไปอะไรอย่างงี้ได้แต่ว่า
อ๋อ
พออยู่หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าเดี๋ยวแบบเล่นยานไปรอนานไปอะไรอย่างงี้บ้างเขาไม่สามารถตัดให้เราได้ไงเวลาเราดูสดอ่ะ
เออจริงแล้วจำความรู้สึกแรกตอนไป ออกกองได้ปะ moment แรกที่เดินไปอยู่หน้าเซตมีกล้องมีทีมไฟมีแบบผู้กำกับแบบ จำความรู้สึกนั้นได้ปะ
จำได้
เป็นไง
คำแรกที่พูดเลย อีหยังนี่คือหนูต้องทำอะไรหนูไม่รู้อะไปหาพี่แก้วละกันแก้วหนูต้องทำอะไรหรออะไรก็ไปกระซิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันไปแล้วแบบเราไม่เคยเห็นกล้องที่แบบมันเรียงกันหลายๆตัวมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
อืม
มีไฟมีไมค์ที่เขาถืออะอะไรไม่รู้อะ
ไม่บูม
เออ
ไม่ใหญ่ๆอะนะ
ใช่ใช่หนูก็แบบ
โปรเจกต์เนี้ย พี่แก้วเป็นผู้กำกับพี่แก้วฉัตรแก้วนะครับถือว่าเอินโชคดีมากนะที่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องแรกแล้วมาเจอพี่แก้วเป็น fairy godmother ของจริงคนเนี้ย
ใช่
แต่ตัวเองเอาไม่รอดนะคือช่วยคนอื่นได้แต่ว่า
อืม <laughs>
<laughs> เมาพี่แก้วหน่อย
ไม่แต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักนะพี่แก้วอะ
ยังไง
เป็นคนซุ่มซ่าม
โกโก้อองออง
เฮ้ยเขาจะโกรธหนูปะเนี่ยถ้าเขามาดูอะ
คือ เราตัดออกไงอันไหนไม่ดีเราก็
<laughs>
ตัดให้พี่แก้วดูไป
โอเคว่า
ไม่เคยเจอพี่แก้วครั้งแรกเรื่องนางสาวไม่จำกัดนามสกุลพอได้ทำงานด้วยจริงๆแล้วก็แบบอุ๊ยน่ารักละเอียดอันนี้ชมจริงๆนะพี่แก้วไม่ได้แบบ
ใช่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  ชมจริงๆอืม
ชมจริงๆชมจริงๆ แต่ตอนเจอพี่แก้วก็คิดในใจแล้วว่าโหถ้าเป็นแบบคนที่ไม่เคยผ่านงานละครมาเลยหรือเป็นเด็กใหม่ที่แบบเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำผลงานออกมาให้คนดูให้ผู้ใหญ่เห็นน่ะถ้าเจอพี่แก้วน่าจะแบบน่าจะดี
อืม ใช่สบายใจ
เขาให้คำแนะนำเยอะไหม
เยอะมากถ้าเราไม่เข้าใจอะไรอะคือเขาจะใจเย็นมากอะแล้ว
ใช่อันนี้สำคัญ
แล้วเขาแบบเป็นคนที่แบบ เขาบอกว่าเขาโมโหแล้วนะเขาบอกว่าเขาแบบว่าขึ้นใส่เราแล้วนะแต่เรายังรู้สึกว่าเขาแบบ
นี่โมโหแล้วเหรอ
พูดเท่าเดิมอะ
<laughs> เออเออเฮ้ยแก
เออเหมือนพูดเท่าเดิมเลยอะ
อืม
เออเราก็เลยแบบว่าคือหนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าโดนแบบยิ่งโดนกดดันเยอะยิ่งแบบโดนตะโกนใส่อะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นคนที่แบบพังไปเลยอะคือแบบเพราะว่าเราอะ
โดนด่าโดนกดดัน พังทลาย <laughs>
ใช่พังทลายไปเลยตัวเองก็กดดันตัวเองอยู่แล้วอะเออนั่นแหละ
เล่นไม่ได้ คือเป็นคนเวลาจะทำอะไรคือตั้งใจทำมากอย่าทำให้มันออกมาดี
แล้วก็จะกดดันตัวเอง
โดนผู้กำกับกดดันอีกก็จะยิ่ง
ไปกันใหญ่เลยเละ
แต่พี่จะบอกว่า ละครอ่ะการแสดงมันเป็นศาสตร์ที่ มันไม่ต้องการความ perfect
อืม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 
คือเล่นดนตรีเล่นกีตาร์มันก็ต้องถูก
อ๋อใช่ใช่ใช่
โน้ตถูกร่องถูกป่ะแต่ละครคือมัน ยิ่งไปกดดันมากยิ่งตั้งใจมากอ่ะยิ่งไม่ดีนั่นแหละความสนุกของการแสดง
ใช
แต่เรื่องถือว่าเรื่อง
่
My Sassy ก็ออกมาโอเคนะอย่างน้อยมันก็เป็นการแบบ ไปชิมลางดูว่า
ชิมลาง
เออว่า
นี่เขามีศัพท์เขามีศัพท์
การแสดงแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ชอบไหม
ชอบมาก
จริงเหรอ
หนูชอบการแสดงมาก
ตอนที่ไปเล่นอะ ซีนไหนที่รู้สึกว่า ยากสุด
ตอนแรกอะจะกลัวซีนร้องไห้มากๆกลัวมากเพราะว่าเป็นคนสมาธิสั้น แล้ว <laughs> ไม่ค่อยมีสมาธิ
ไม่แปลกใจอ่ะไงต่อ
แล้วแบบในกองมันจะแบบมีอะไรมากมายมารบกวนเราอะไรอย่างเงี้ยใช
เออทั้งแบบทีมไฟ่ทั้งคนตะโกนทั้งนู้น
ใช่แล้วแบบมันกดดันไงแบบคนอื่นเขาเข้าซีนด้วยอะไรเงี้ยหนูจะกลัวมากเวลาต้องร้องไห้อะแต่ว่าพอแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มแบบเข้า
อืม
character หลังๆอะเริ่มคิด แทนตัวละครเลยอะคือหนูเป็นคนที่แบบว่าพี่แก้วก็จะบอกว่าแบบเป็นคนจินตนาการเก่งอะจินตนาการไปนู่นแล้วอะเออใช่มันก็เลยแบบว่าจะเข้าง่ายแล้วหลังก็เลยแบบไม่ได้กดดันอะไรเรื่องซีนดราม่าแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ว่าไอซีนที่หนูทำไม่ได้เลยอะแบบ10 take ก็ยังไม่ได้ก็คือซีนที่หนูไม่เห็นความสำคัญของมันอะ
คือ คิดว่าเป็นซีนผ่านๆเงี้ยเหรอ
เออซีนผ่านๆไม่มีอะไรหรอกมั้งเช่นซีนที่มันยังไม่ออกอะ
เช่น ไม่เป็นไรพูดเลยเพราะกว่าจะตัดเสร็จไม่รู้ว่าละครจบไปกี่ชาติแล้วหรือเปล่าแล้วเนี่ย
โอเค โอ้
<laughs> อาทิตย์หน้าก็ตัดเสร็จแล้ว
อ่ะบอกคร่าวๆแล้วกันเป็นซีนที่แบบว่าต้องรับลำไยจากลุงเอก
อ่าอ่า
แล้วพี่ดินก็ลากออกไป
อ่า
เออแค่นั้นเลย
พี่แก้วไม่ให้ผ่าน
ใช่
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เหมือนมันจะมีแบบ dialogue ที่แบบว่าต้องงอแงกับลุงเอกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่าเป็นหนี้ นี่ก็แบบไม่เข้าใจเรื่องเป็นหนี้ไงพอเอาจริงๆแล้วคือเราไม่ได้ทำการบ้านคือมันเป็นซีนแรกๆไงเราก็เลยแบบว่า
อ่าใช่อันนี้ก็จะยากเพราะดู อ่า
เอ้ย ซีนนี้ไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยเอาลำไยเฉยๆ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้สนใจมัน
แต่เวลาพูด dialogue เรื่องเป็นหนี้อะไรอย่างนี้มันเลยดูไม่
มันจะมีมิติของการพูด dialogue บางทีอะ beat เราหรือว่าน้ำหนักการพูดอะไรเงี้ยมันแบบ ยังไม่ได้ กับ
มันดูผ่านเกินไป
เออมันดูผ่านเกินไปอืม
อืมอืมอืมมันไม่ได้ดูแบบมีปมกับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเรา
ใช่ ใช่
เออนั่นแหละ
ก็เลยเรียนรู้ค่ะ
ดีค่ะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นด้วยว่าเอินเอินทำการบ้านกับ ตัวละครเยอะขนาดไหน
ใช่ใช่ ซึ่ง
เพราะในชีวิตจริงไม่เคยเป็นหนี้ไงแต่ตัวละครเป็นหนี้ไง
ใช่ แต่โชคดีว่านั้นนะเป็นซีนแรกๆเลยที่ถ่าย
อืม ได้อะไรจากละครเรื่องนี้บ้าง
ข้อคิดอะเหรอ
เออ ข้อคิดก็ได้หรือแบบ ให้ความสนุกค่ะให้อะไรก็ได้แล้วแต่ที่รู้สึกว่าพอไปถ่ายมาจนจบแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบตรงนี้มันช่วยทำให้เรารู้สึก
รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยอันได้ความสนุกด้วยที่หนูได้ไปกอง แล้วก็แบบว่าได้เห็นตัวเองในทีวีคือหนูรู้สึกว่าเข้ากับทีมงานในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี เราแบบสบายตัวต่อกันเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราไปเล่นแล้วมันเหมือนเป็นบ้านเราอะเราอยากไปกองตลอดตี 5หนูก็ยอมตื่นอะอยากไปได้ลองจน แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่สู้มาก แล้วก็ที่สำคัญเลยได้รู้จักความรักอะ
อะไรวะ คืออะไรคืออะไรทำไมต้องได้
ไม่เป็นคนไม่เคยมีแฟน แล้วก็ ไม่เข้าใจความรักแบบหนุ่มสาวอะไม่เข้าใจว่าแบบว่า คือถ้าทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้นะคะ จะแบบ ตอนท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่าแบบความรักที่พระเอกมีให้กับนางเอกอะมันแบบขนาดไหนตอนหลังๆอะหนูรู้สึกตัวเองเป็นแบบตัวละครจริง ๆ แล้วอะ หนูก็เลยแบบว่ารักพระเอกไปเลยอะเวลาแบบพี่แบงค์กลายเป็นคุณภูอะไรเงี้ยเรารักเขาไปเลยอะ
เหรอ
ใช่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงจุดนั้นได้ยังไงอะ ประทับใจที่คุณภูรักซินอย่างนี้นะคะ ได้รู้จักว่าแบบ ความรักผู้ชายที่มีให้กับผู้หญิงมันได้มากขนาดนี้หรอเขาสามารถทิ้งทุกอย่างเลยเหรอ
ซึ่งในชีวิตจริงยังไม่เคย
ไม่เคย หนูรู้สึกว่าการแสดงคือการ experiment ค่ะ คือมันไม่จำเป็นที่แบบต้องเป๊ะเหมือนโชว์ The Star พอหนูแบบได้มาในกองละครอะหนูได้แบบรู้จากพี่แก้วว่าแบบว่าเราไม่ต้องอยู่แค่บล็อกเดิม เราสามารถแบบทดลองแล้วก็เปลี่ยนไปได้หลาย ๆ way เพื่อแบบที่จะหาแบบจังหวะหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับซีนนั้นๆค่ะ รู้สึกอย่างนี้นะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกอย่างนี้ค่ะ <laughs> ความฝันหนูก็คืออยากจะเป็นเหมือนพี่ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ อยากได้ลองเล่นหลาย ๆ บท หรือถ้าเกิดว่าแบบสามารถไปได้ไกลกว่านั้น ก็อยากจะเป็นแบบดาราจีน เป็นแบบนักแสดงที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดภาษาจีนได้ปะ
เรียนมา 9 ปี พูดได้แค่บอกไอ้นี่
ได้ <laughs>
คื
ไม่รอส่งด้วย
นครูไปหมดแล้ว ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนี่
ล่าสุดมีซิงเกิลด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
วันนี้ใส่
วันนี้ใส่สีอะไรดี
นี่คือชื่อเพลงเหรอ
นะ ใช่
ชื่อเพลงคืออะไรเอาชื่อเพลง
วันนี้ใส่สีอะไร ก็อยู่ในโปรเจกต์ของ The Star Idol ค่ะ เกี่ยวกับสีมงคลในเรื่องของความรัก ตอนแรกไม่เชื่อ แต่ว่าพอแบบมาทำเพลงเนี้ยเราศึกษามากขึ้น ตอนเนี้ยเวลาจะออกจากบ้านทีแบบ วันนี้ใส่สีอะไรถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย จะเปิดดูใช่
จริงเหรอ
หนูว่ามันเป็นความสบายใจของแต่ละคนมากกว่า
หาฟังได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ YouTube One Music j o o x อะไรอย่างเงี้ยฟังได้หมดเลยค่ะ
อืม
ใช่ ไปปั่นทวิตเตอร์ให้ด้วยนะทุกคน ไม่เอา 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 ไม่เชื่อ คือหนูชอบการแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คือตั้งแต่5 ขวบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคนจะมองว่าแบบว่าการแสดงหนูแบบอาจจะยังไม่ดีเท่าร้องเพลง แต่หนูอะส่วนตัวหนูมองว่าการแสดงอะคือแบบความสุขของหนูมากกว่าที่หนูได้ทำมัน เวลาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหนู ก็ทำไป คือถามว่าชอบไหม หนูชอบ แต่ว่า พอได้มาแสดงแล้วอะรู้สึกว่าตัวเอง enjoy การแสดงมากกว่า เพราะว่าการแสดงคือความสุขของหนูค่ะ
โอเคค่ะ น้องไม่เคยมีแฟนเลยครับแม่จริงไหมครับแล้วแม่ให้น้องมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่
ไม่เคยแม่ไม่มี อีก 10 ปี
น้อง อีก10 ปี10
แม่บอก
ปีตอนนี้น้อง27 27ค่อยมีนี่
ค่อยหาไม่ใช่ค่อยมี
อ๋อ27คือยังไม่มีต้องหาก่อนด้วย27คือเริ่มหา มีตอน30พอดี
คือถ้าใครเข้ามาจีบอะ27ถึงจะแบบว่าให้คิดอะ
เออก็ เออต้องแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วค่อยแบบ เออ ครับแม่ไป recap กันดีกว่า
<laughs> หนีเลยหนีเลย
นี่ก่อน